สวัสดีครับมุมสังเวียนครับ วันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับมิรักแฟนมวย อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็จะนำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวย เหมือนเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เป็นรายการมวยยอดฮิตช่อง7สีที่จะขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายน 2560 เวลา 14:15 น.โดยประมาณ วันนี้มุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นำข้อมูลมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณากันนะครับเริ่มกันเลยนะครับ <coughs> มวยไทย7สี ที่จะขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายน 2560 เวลา 14:15 น.โดยประมาณนะครับคู่ที่ 1 เป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธ์แท้ครั้งที่ 17 ระหว่างนักมวยทางด้านมุมแดงนะครับ เพชรสีหมอกวิจิตรโปรโมชั่น จะพบกับนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินนะครับเพชรพันนัทหจก.สงวนชัยพิกัด 120 ปอนด์ ดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับเพชรสีหมอกวิจิตรโปรโมชั่นนี้มาจากตัวสำรองนะครับ3ฟอร์มหลังก็มีแพ้นอกยก4โล่เงินดับตันสารคาม ชนะคะแนนชายนรงค์ จ่ายุทธกองสืบที่ช่องนาว ไฟสุดท้ายนี่แพ้คะแนนปราบดาบรัดเมืองตังที่ช่องนาว3ฟอร์มหลังนี่แพ้2แล้วก็ชนะ1ฟอร์มก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ส่วนฟอร์มของฝ่ายน้ำเงินเพชรพันนัทนะครับก็มี <coughs> ไฟสุดท้ายนี่แพ้คะแนนกุหลาบขาวสิทธิ์สทนรงค์ที่ ช่อง7สีนะครับ แพ้ในมวยรอบนะครับวันนี้เป็นมวยรอบซึ่งฝ่ายแดงเพชรสีหมอกนี่ ขึ้นมาจากตัวสำรองได้โอกาส มีโอกาสดีที่ได้ขึ้นมาเสียบเป็นตัวจริงนะครับ ส่วน เพชรพันนัทนี่ ไฟแรกแพ้มาวันนี้ ชิงกัน ที่จะ ต่อลมหายใจอีกเฮือกหนึ่งนะครับวันนี้ถ้าเกิดใครแพ้นี่ตกรอบทันทีส่วนคนชนะนี่ก็มีโอกาสเข้าไปลุ้นอีกครั้งหนึ่ง กับผู้แพ้ในคู่ที่2นะครับ ซึ่ง เพชรสีหมอกฝ่ายแดงนี่เป็นมวยขึ้นมาจากตัวสำรอง เป็นมวย ฝีมือ ครบเครื่องนะครับมีแข้งนำส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรพันนัทนี่ก็ เป็นมวยฝีมือ เช่นกันนะครับมีแข้งแล้วก็มีประกบวงในมีเข่าด้วยนะครับ เป็นมวยครบเครื่องแต่ว่าข้อเสียคือพอโดนของหนักๆแล้ว ไม่ค่อยชอบนะครับชอบออกอาการไม่ค่อยดีครับสำหรับ เพชรพันนัท ฝ่ายน้ำเงินเนี่ยครับ มองดูแล้ววันนี้ มวยฝีมือชนมวยฝีมือถ้าใครเร็วกว่าคนนั้นก็มีโอกาสชนะนะครับ ซึ่งวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสีหมอกวิจิตรโปรโมชั่น หัวจิตหัวใจน่าจะดีกว่าเพราะว่าฝ่ายน้ำเงินนี่พอ เจอของหนักๆแล้ว ชอบออกอาการนะครับหัวจิตหัวใจนี่ดวงน้อยไปนิดนึงยังไงผมก็เลยยังชอบไปที่ฝ่ายแดงเพชรสีหมอกวิจิตรโปรโมชั่น ธาตุทรหดอดทนหัวใจดวงโตกว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้แบบ บุดบิดนะครับคู่นี้ชอบฝ่ายแดงเพชรสีหมอกวิจิตรโปรโมชั่นครับ ขยับมาดูคู่ที่2ครับยังเป็นมวยรอบปูนเสืออยู่นะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงนะครับวันมีชัยศักดิ์บุรีรัมย์ จะพบกับน้ำเงินนะครับกุหลาบขาวสิทธิ์สทนรงค์พิกัด120 ปอนด์นะครับ มาดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับฟอร์มของฝ่ายแดงก็มีชนะคะแนนเพชรใหม่สพรชัย ที่บุรีรัมย์ แพ้คะแนนเพชรนาคาบำรุงสิทธิ์ที่ช่องไบรท์ไฟสุดท้ายนี่ชนะคะแนนเด่นสะบัวนายกเอท่าสาราที่ช่อง7สี3ฟอร์มหลังนี่มีชนะ2แล้วก็แพ้1ส่วนฟอร์มของฝ่ายน้ำเงินนะครับกุหลาบขาวนี่มีชนะคะแนนแก่นศักดิ์ศักดิ์ลังสิตที่ลุมพินี ชนะคะแนน3สิงห์ปอปิณพัฒน์ที่ช่องนาวฝ่ายสุดท้ายนี่ชนะคะแนนเพชรพันนัทหจก.สงวนชัยที่ช่อง7สี3ฟอร์มหลังนี่ สดสวยสดใสมากครับชนะรวด วันนี้เป็นมวยรอบนะครับถ้าใครชนะนี่เข้ารอบ8คนสุดท้ายทันทีนะครับส่วนคนแพ้นี่ ยังมีโอกาสได้ลุ้นกับคนชนะใน คู่ที่1อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันมีชัยนี่เป็นมวยฝีมือครบเครื่องมีแข้ง ประกบวงในก็ มีเข่า อยู่วงนอกนี่มีแข้ง ไม่ใช่แข้งอย่างเดียวนะครับมีหมัดด้วยแล้วก็ประกบวงใน ก็มีเข่าเสริมส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่กุหลาบขาวนี่มีเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับเป็นมวย มีแข้งแล้วก็มีขวางหน้าแล้วก็ดักแทงนะครับเป็นมวยฝีมือชนมวยฝีมืออีกคู่หนึ่งนะครับถ้าใคร เร็วกว่าก็ได้เปรียบนะครับชิงกันออกอาวุธ คู่นี้ ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฟอร์มสดกว่าฟอร์มดีกว่าน่าจะอาศัยฟอร์มที่ สดกว่าเหนือกว่านี่เบียดเอาชนะเข้าไปยืนรอในรอบ8คนสุดท้ายไปได้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับกุหลาบขาวสิทธิ์สทนรงค์คู่นี้น่าจะไม่ห่างกันมากนะครับแต่ว่าปลายๆน่าจะอาศัยฟอร์มที่สดกว่า แล้วก็เบียดเอาชนะฝ่ายแดง ไปได้นะครับคู่นี้ชอบฝ่ายน้ำเงินกุหลาบขาวสิทธิ์สทนรงค์ครับ <coughs> ขยับมาดูกันคู่3เป็นรองคู่เอกนำรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงนะครับเพชรภูซางกีฬาสปอร์ต จะพบกับน้ำเงินนะครับ เอกวายุมกรุงเทพธนบุรีนะครับพิกัด119ต่อ118นะครับคู่นี้ ต่อยที่น้ำหนักที่แตกต่างนะครับเพชรภูซางต่อย119ฝ่ายแดงส่วนฝ่ายน้ำเงินเอกวายุนี่ต่อย118ปอนด์นะครับ คู่นี้ เอกวายุนี่กระดูก ดีกว่านะครับและเคยชนะมาด้วย1ครั้งเพื่อความเหมาะสมนะครับก็เลยต้องต่อน้ำหนักให้กับฝ่ายแดง1ปอนด์นะครับโดยต่อยที่118ต่อ119ครับ เรามาดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับฟอร์มของเพชรภูซางนี่ก็มีชนะคะแนนเด่นหนองพวงปอเชิด เกียรติที่ช่องนาว ชนะคะแนน ซุปเปอร์เจ๋งปอพินพัฒน์ที่นครราชสีมาไฟสุดท้ายนี่ชนะคะแนนลุงเพชรเพชรเจริญที่ช่อง 9 3 ฟอร์มหลังนี่ ชนะรวดนะครับสำหรับฝ่ายแดงเพชรภูซางส่วนฝ่ายน้ำเงินเอกวายุนี่ก็มีเสมอจอมโหดอิมิเนนแอร์ที่ลุมพินีชนะคะแนนจอมโหด ขอโทษครับแพ้คะแนนจอมโหดอิมิเนนแอร์ที่ช่องนาวฝ่ายสุดท้ายนี่แพ้น็อกยก3ตีโต้หอยหวานโภชนาที่ลุมพินี3ฟอร์มหลังนี่ก็มีแพ้2แล้วก็เสมอ1ฟอร์มก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ คู่นี้ฝ่ายแดงเพชรภูซางนี่เป็นมวยฝีมือบู๊เดินลุยมีหมัดนำแล้วก็มีแข้งประกบวงในก็มีเข่า เป็นมวยบู๊ทะเลาะไม่เลิกนะครับ ซ้อมอยู่ค่ายกีฬาสปอร์ตสายไหมโดยมี เสี่ยคำจันทร์สาวคำเขตเป็นคนดูแล ส่วนเอกวายุนี่ก็เป็นมวยฝีมือเหมือนกันนะครับมีหมัดแล้วก็มีแข้งพอประกบวงในแล้วก็มีเหลี่ยม มาช่วย ซ้อมอยู่ที่ค่ายม.กรุงเทพธนบุรีนะครับมีเผด็จศึกพิษณุราชันเป็นคนดูแลคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับประมาณ1ปีที่ผ่านมาโดยที่ต่อยกันในพิกัด119ปอนด์เท่ากันวันนั้นนี่ฝ่ายน้ำเงินเอกวายุม.กรุงเทพธนบุรีอาศัย ชั้นเชิงมวยแล้วก็ เหลี่ยมที่เหนือเหลี่ยมมวยที่เหนือกว่าเอาชนะไปได้แบบขาดลอยนะครับวันนี้ เพชรภูซางนี่เก็บความแค้นไป1ปีแล้วก็มาขอแก้มือโดยทำฟอร์มดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับและมีการต่อน้ำหนักให้อีก1ปอนด์นะครับ ซึ่งดูแล้ว น้ำหนักนี้ก็คงไม่มีผลมากนักเพราะว่า เอกวายุก็ ต่ออยู่118อยู่แล้วนะครับส่วนเพชรภูซางก็ประมาณนี้แหละครับเพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีผลอะไรมากมายต่อน้ำหนักไม่ได้ต่อฝีมือนะครับยังไงก็ยังเหมือนเดิมครับคู่นี้ผมก็เลยยังชอบไปที่ เอกวายุมกรุงเทพธนบุรีน่าจะเอาคู่นี้น่าจะเอาหนังม้วนเก่ามาฉายเหมือนเดิมนะครับน่าจะอาศัย ชั้นเชิงมวยประสบการณ์มวยแล้วก็กระดูกมวยที่เหนือกว่าบวกกับ เหลี่ยมมวยที่เหนือกว่า เบียดเอาชนะไปได้ย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ คู่นี้น่าจะสนุกครับอาจจะชนะแบบคู่คี่นะครับเพราะว่าได้น้ำหนัก1ปอนด์คงจะไม่ชนะขาดลอยเหมือนครั้งที่แล้วน่าจะชนะแบบ เบียดเบียดนะครับคู่นี้ชอบฝ่ายน้ำเงินเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีน่าจะย้ำแค้น อีกครั้งหนึ่งครับ ขยับมาดูกันคู่ที่ 4 เป็นคู่เอกนำรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงนะครับสกุลชัยเวโรนาฟาร์ม จะพบกับนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินนะครับยุทธการเพชรปตอพิกัด127 ปอนด์ มาดูฟอร์มกันก่อนนะครับฟอร์มของฝ่ายแดงสกุลชัยนะครับมีแพ้คะแนนคิงเกียรติเจริญชัยที่ลุมพินี แพ้คะแนนอาวุเล็กเกียรติเจริญชัยที่ช่องนาวไฟสุดท้ายนี่ชนะคะแนนลมหนสิทธิ์ลมหนาวที่ช่อง 9 แจ้งเกิดสำเร็จนะครับ ส่วนฟอร์มของยุทธการนะครับก็มีชนะน็อกยก 2 ลมหวนสิทธิ์ลมหนาวที่ช่องนาวแพ้คะแนนลมหวนสิทธิ์ลมหนาวที่ช่องนาว ฝ่ายสุดท้ายนี่ชนะคะแนนบิ๊กเบนซ์โชโคยูฮะอีซูซุที่ช่อง 9 3 ฟอร์มหลังก็มีชนะ 2 แล้วก็แพ้ 1 สกุลชัยเล็กเวโรนาฟาร์มนี่ เป็นมวยฝีมือนะครับมีแข้งขวา ดักโต้ คอย จังหวะ 2นะครับมีแข้ง แล้วก็ คอยดักจังหวะ เล่นงานคู่ต่อสู้นะครับสำหรับสกุลชัยเวโรนาฟาร์มเป็นมวยฝีมือนะครับ ซ้อมอยู่ค่ายเวโรนาฟาร์มบางบอนโดยมีเสี่ยชัยเพชรโพขาวเป็นคนดูแล ส่วน ยุทธการนี่ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายทหารปืนใหญ่แถวแจ้งวัฒนะนี่นะครับ ยุทธการคู่นี้เป็นมวยฝีมือ พบกับมวยฝีมืออีกคู่หนึ่งนะครับ อาวุธที่หลักๆของทั้งคู่คือแข้งนะครับ ถ้าชอบความสด ความหนุ่มความสดความห้าวก็ต้องเป็นสกุลชายเล็กนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักแต่ก็อายุอานามน้อยกว่านะครับส่วนถ้าชอบเรื่องประสบการณ์มวยกระดูกมวยก็ต้องยุทธการเพชรปตอนะครับ เก่ามากครับผู้นี้ ประสบการณ์สูงกว่าอายุอานามก็ เยอะกว่านิดหน่อยด้วยนะครับ ก็ต้อง แล้วแต่คนชอบนะครับแต่โดยส่วนตัวของผมวันนี้คู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับในพิกัด129 ปอนด์ที่เวทีอ้อมน้อย วันนั้นนี่ยุทธการ เอาชนะ ไปแบบสบายเลยนะครับขาดลอยด้วยวันนั้น สกุลชัยเล็กสู้ไม่ได้ทุกประตูครับซึ่งวันนี้มาพบกันในพิกัด127 ปอนด์ ลดลงมา2ปอนด์นะครับ ส่วนฟอร์มสุดท้ายของทั้งคู่ก็ สกุลชัยนี่ฟอร์มเริ่มกระเตื้องดีขึ้นมา ใช้ได้ครับไฟสุดท้ายนี่ชนะคะแนนลมหวนส่วนฟอร์มของยุทธการนี่ก็ ดีอยู่แล้วนะครับไฟสุดท้ายนี่ชนะบิ๊กเบนซ์ชอโคยูฮะอิซูซุแบบสุดสวยด้วยนะครับยังไงวันนี้ฝีมือชนฝีมือ ชิงเหลี่ยมชิงความเร็วชิงทำกันนะครับ ยังไงคู่นี้ผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยุทธการ เพชรปตอน่าจะอาศัยประสบการณ์มวยกระดูกมวยชั้นเชิงมวยที่เหนือกว่า เบียดเอาชนะ สกุลชัยเวโรนาฟาร์มย้ำแค้นแบบสนุกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่นี้ชอบไปที่ ยุทธการทอเทพสุธิเพชรปตอ น่าจะอาศัยกระดูกมวยชั้นเชิงที่เหนือกว่าเอาชนะไปได้ย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่งครับชอบฝ่ายน้ำเงินครับ ส่วนมวยที่ชอบ <coughs> ก็คงเป็น คู่เอกนี่แหละครับยุทธการเพชรปตอน่าจะอาศัยชั้นเชิงมวยกระดูกมวยที่เหนือกว่าเบียดเอาชนะย้ำแค้นไปได้อีกครั้งหนึ่งครับมวยชอบของผมก็ยุทธการเพชรปตอครับสำหรับวันนี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้าในมวยตามรายการมวยไทย7สีที่ขึ้นไว้นะครับ คู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เพราะฉะนั้น มวยที่ชอบก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเราต้องติดตามกัน อีกครั้งหนึ่งครับ กับการเจาะข้อมูล บวกกระแสเลท อีกครั้งหนึ่งนะครับใน วันที่นักมวยขึ้นชก เพื่อสืบข้อมูลดีๆลึกๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเลทในวันที่นักมวยชกวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ